สวัสดีครับพี่น้องครับ ทักทายพี่น้อง หลังจากที่บ่ได้ลงคลิปไปมื้อหนึ่งครับ โอ้ เกือบใจขาด <laughs> คิดฮอด เนื่องจากว่านะครับ ตอนนี้ภารกิจถ่ายหนังของเฮาเนาะนะครับ หนังสั้น หนังสั้นบ่แม่นนิทานก้อม แต่ว่าก็ส่ำก้อมมาละนะครับ เพราะว่ามันเป็นหนังสั้นเนาะครับ ตอนนี้เฮาเอิ้นชื่อตอนว่ากตัญญูนะครับ มันสิกตัญญูแบบใดก็ฝากพี่น้องติดตามรับชมนะครับ เนื่องจากว่ามือใหม่ครับ สมัครเล่น แต่หัวใจไม่สมัครเล่นนะครับ ความรู้อาจสิเป็นสิ่งใหม่ๆ ที่มันเกิดขึ้นนะครับ แต่ว่าเรื่องความตั้งใจ เรื่องหัวใจครับ เฮาการันตีได้ว่าเกินล้าน เกินล้านเปอร์เซ็นต์ในการทุ่มเทเนาะ ฝากพี่น้องไว้แน่ก็แล้วกันครับพี่น้องครับ วันที่ 29 ที่จะถึงเนี้ย เฮาก็สิได้ปล่อยนะครับ ปล่อยหนังสั้นเรื่องนี้นะครับ ลงให้พี่น้องเฮาได้เบิ่ง เฮาสิเฮ็ดเป็นตอนๆ ไปครับพี่น้องครับ ทำเป็นตอนๆ นะครับ สิเฮ็ดไปเรื่อยๆ กะผู้ลางคนถามว่า ห้วย เฮ็ดจั่งใดเบิ่งจั่งใดวะนะครับ อยู่ในกลุ่มปิดเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อยู่ในกลุ่มปิดนะครับ กะแค่ 29 แต้มนะครับ สามารถชมได้ตลอดเรื่องเนาะนะครับ พี่น้องสมัครเข้ามาให้กำลังใจทีมงานศรีวิไลเฮาแน่ก็แล้วกันเนาะ <laughs> นะครับ เอาละครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผู้บ่าวภูมาอยู่ที่สถานที่เรา สถานที่ถ่ายทำนะครับ อีกมื้อหนึ่งในการถ่ายทำเฮ็ดงานมื้อนี้นะครับ ก็สิบ่ รอให้แสงลงจักหน่อยครับ รอให้แสงลงอยู่ในระหว่างรอแสงลง เฮาก็คุยกับพี่กับน้องเฮาถ่าเนาะนะครับ คุยเรื่องเพลงของน้องธิดาลาวศรีวิไลด้วยนะครับ เนื่องจากว่าน้องธิดาลาวเนี่ย ไปใส่เพลงเอาไว้นะครับ หกเพลงของแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับ ใส่ไว้หกเพลง แล้วบัดทีนี้ก็มีครูบาอาจารย์ครับ อาจารย์ตั๊ดนะครับ อาจารย์ตั๊ดเนี่ย ผู้ซึ่งเป็นนักดนตรีที่เล่นให้แม่ฮันนี่ศรีอีสาน ที่ยังหลงเหลือ ที่ยังเหลืออยู่ บ่แม่นว่า บ่ว่าหลงเหลือเนาะ ที่ยังเหลือ ที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับ นั่นก็คืออาจารย์ตั๊ดมือเพอร์คัชชันนะครับ ก็คือเว้าง่ายๆ ว่าเป็นพวกฉิ่งฉาบ ทอมบ้า พวกอิหยังต่างๆ เนาะนะครับ พวกเครื่องเคาะว่าต่อไปนะครับ เครื่องเคาะนี่อาจารย์ตั๊ดนี่สิเป็นคนเล่นให้กับแม่ฮันนี่นะครับ เล่นสดๆ เลยนะครับ เท่าที่รู้มานะครับ แต่ว่าอาจารย์ท่านอื่นก็อาจสิมีอยู่แหละนะฮะ แต่ว่าพ่อภูบ่รู้ว่าเพิ่นยังมีชีวิตอยู่บ่นะครับ ส่วนที่รู้อยู่ก็คืออาจารย์ตั๊ดนะครับ ที่ เพิ่นมาใส่ลายนะครับ มาเคาะเพอร์คัชชันใส่เพลงของน้องธิดาลาวทั้งหกเพลงนะครับ เป็นนิมิตหมายที่ดีครับพี่น้องครับ ซึ่งมันจะมีกลิ่นอายของหมอลำ กลิ่นอายของความเป็นหมอลำพื้นบ้านอีหลีนะครับ ที่มีจังหวะเหล่านี้เข้ามา มีเครื่องพวกนี้ มีเสียงเหล่านี้ขึ้นมานะครับ มันก็สิเฮ็ดให้กลอนลำเนี่ยนะครับ กลอนลำ พวกเพลงพวกลำเนี่ย มีความสด มีความเป็นบ้านๆขึ้นมาอีกนะครับ สร้างปรากฏการณ์ใหม่ หลังจากที่เราฟังตั้งแต่เครื่องที่มัน เฮาฟัง เฮาได้ฟัง เฮาได้เสพตั้งแต่เครื่องที่มันผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ ผ่านการที่ บอกง่ายๆเนาะ การสร้างขึ้นจากคอมพิวเตอร์นะครับ แต่เฮาบ่ได้ทันได้ฟังเครื่องที่เล่นขึ้นสดๆ เล่นขึ้นใหม่ๆนะครับ จากทีมงานครูบาอาจารย์ ผู้เพิ่นยังมีชีวิตอยู่ในสมัยที่แม่ฮันนี่ หรือสมัยที่หมอลำรุ่งเรืองครับพี่น้องครับ ทีมงานของอาจารย์หนุ่มภูไทเนาะนะครับ ทีมงานนี้นี่ไว้ใจได้ครับ ดังมากครับ ถ้าพูดถึง ถ้าเอ่ยชื่อว่าอาจารย์หนุ่มภูไทเนี่ย คนสิรู้จักหมดครับพี่น้องครับ นักดนตรีต่างๆเนาะนะครับ นักดนตรีต่างๆ หรือว่าคนฟังคนเสพต่างๆ ครับ สิฮู้จักเบิดครับ คำว่าอาจารย์หนุ่มภูไทเนาะ แต่ว่าบ่เคยเห็นหน้าเพิ่นเด้ บ่เคยเห็นหน้าเพิ่น พ่อภูคือกันครับ บ่เคยเห็นหน้าเพิ่น แต่ว่าเคยเฮ็ดงานร่วมกันนะครับ เคยเฮ็ดงานร่วมกัน เฮ็ดงานร่วมกันหม่องใดว่าติครับ พ่อภูเป็นคนเขียนเพลงอ้ายหาน้องเก็บให้กับแมนมณีวรรณ เพลงอ้ายหาน้องเก็บให้กับแมนมณีวรรณ บัดนี้อาจารย์หนุ่มภูไทเป็นคนเฮ็ดดนตรีนะครับ อาจารย์หนุ่มภูไทเป็นคนเฮ็ดดนตรีเพลงนี้นะครับ ก็เลยได้ฮู้จักกันทางออนไลน์ว่าต่อไปครับพี่น้องครับ แต่ยังไม่เคยเจอหน้าเป็นๆนะ ยังบ่เคยเจอหน้าเป็นๆครับ ขนาดพ่อภูอยู่คร่ำหวอดในวงการมา 30 ปีครับ ยังไม่เคยเจอหน้าอาจารย์หนุ่มภูไทตัวเป็นๆนะครับ จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ พี่น้องครับ เห็นตั้งแต่ฝีไม้ลายมือที่เพิ่นฝากเอาไว้นะครับ เป็นบุคคลที่เป็นมรดกอีสาน เพิ่นเป็นมรดกอีสานนะครับ สำหรับอาจารย์หนุ่มภูไทเนาะ ทีมงานอาจารย์หนุ่มภูไททุกคนเลย ตอนนี้ที่ยังเหลืออยู่ ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็คืออาจารย์ตัดที่ภู ศรีวิไลฮู้จักเนาะนะครับ แต่ยังไม่เคยเจอหน้าเหมือนกันนะ ยังไม่เคยเจอกันเหมือนกัน ก็นี่แหละครับ ได้เห็นทางออนไลน์คือกันครับ ได้เห็นทางออนไลน์ ได้คุย ได้นี่เพิ่นทางออนไลน์นี่แหละครับ เพราะว่าเพิ่นมาตี มาเคาะจังหวะใส่เพลงของน้องธิดาลาวที่สืบสานต่อจากแม่ฮันนี่นะครับ เพิ่นบอกว่าเห็นน้องธิดาลาวร้องแล้วบ่ฮู้ว่าเป็นจั่งใดครับ เกิดความรู้สึกได้ว่าเหมือนย้อนยุคไปถึงยุคที่แม่ฮันนี่กำลังใส่เสียงว่าซั่นว่า ก็เลยอยากมาตีให้ครับ ตีซื่อๆเนี่ยครับ มาตีให้ซื่อๆเนี่ย โดยที่บ่คิดอิหยังจั่งซี้นะครับ เนี่ย โอ้โห พ่อภูก็รู้สึกว่าประทับใจครับ ประทับใจ แต่ว่าก็บ่รู้คือกันว่ามันเกิดเหตุการณ์อิหยังขึ้นนะครับ ที่เพิ่นต้องแบบว่าพอเห็นน้องธิดาลาวร้องแล้ว เกิดความอยากมาเล่นใส่ อยากมารำลึก อยากมารื้อฟื้นแบบเก่าๆ ดนตรีลายเก่าๆ ว่าซั่นว่า โอ้ ได้ยินแล้วขนลุกวูบเลยนะครับ พ่อภูก็ได้เนาะ ครับ ขนลุกวูบ ก็บ่นึกบ่ฝันว่าเพิ่นสิเมตตานะครับ ครูบาอาจารย์เพิ่นสิเมตตาลูกศิษย์ลูกหาลูกหลาน ว่าต่อไป บ่คิดว่าเพิ่นสิมาเมตตาคักปานนี้ ก็เลยต้องอยากให้พี่น้องเฮาเนี่ย ได้ลองติดตามครับ ได้เบิ่ง ได้ชมฝีไม้ลายมือของนักดนตรีรุ่นเก่า ฝีไม้ลายมือของบุคคลคุณภาพรุ่นเก่าว่าต่อไป สมัยตะกี้เนี่ย เล่นแบบสดๆ ทั้งหมดเลยนะครับ บ่ว่าสิเป็นพิณ แคน ซอ กีตาร์ เบส กลอง คีย์บอร์ด แอคคอร์เดียน หยังต่างๆ เครื่องเป่า เครื่องหยังต่างๆ ครับ เล่นสดพร้อมกันเลยครับ เล่นพร้อมกันในห้องบันทึกเสียง ต่างจากสมัยซุมื้อนี้ สมัยซุมื้อเนี่ยนะครับ เล่นแบบว่าทีละชิ้น เขียนเอาครับ เขียนเอาเล่นทีละชิ้น แล้วก็ส่งหากันว่า เจ้าเป่าแคนบ่ ก็ส่งไป เจ้าเป่าแคนให้ข้อยแหน่เด้อ ลายนี่ละ ผู้เล่นก็อยู่ผู้เดียวเนาะ เป่าขลุ่ยบ่ ส่งเป่าขลุ่ยข้อยแหน่เด้อ ลายนี่ละ เป่าแล้วก็ส่งมาครับ ส่งมาแล้วก็มามิกซ์รวมกัน เฮ็ดงานง่ายครับ ซุมื้อนี้ครับ เฮ็ดงานง่าย แต่มันบ่ได้อรรถรส มันบ่ได้รสชาติของแบบบ้านๆ เฮาเนาะนะครับ อันนี้คือเว้าง่ายๆ ว่าผู้มักธรรมชาติแบบพ่อภูเนาะนะครับ แบบมักธรรมชาติ ชอบธรรมชาติ แบบว่าเล่นแบบให้เป็นธรรมชาติครับ บ่มักแบบปรุงแต่งอิหยังหลายนะครับ มักแบบธรรมชาติ มันยังค่อยหลับตาลงเนี่ยครับ พอได้ยินเสียงชิ้นดนตรีแต่ละอันเนี่ยครับ หลับตาลงแล้ว โอ้ย ภาพบรรยากาศเก่าๆ ลอยอ่องลองอ่องลองอ่องลอง ก็ถามว่า เหมือนกับว่าเฮาได้ยินเพลงนี้แล้ว เฮาได้ยินดนตรีลายนี้แล้ว เฮาได้เห็นกลิ่นอายของความบันเทิงรุ่นนี้แล้วนะครับ ถึงแม้นว่าเฮาสิบ่ได้อยู่ในยุคนั้น แต่ว่าภาพมันก็ปรากฏขึ้นในความรู้สึกนะครับ ภาพมันปรากฏขึ้นในความรู้สึก ภาพมันปรากฏขึ้นในจินตนาการนะ ต่อไป ก็เลยเฮ็ดให้แบบว่า โอ้ คือดีคักแท้ อาจารย์เพิ่นเมตตาลูกหลานขนาดนี้นี่ถือว่า คือเพิ่นก็อยากฝากฝีไม้ลายมือเนาะนะครับ ให้หลายที่สุดนะครับ จารึกไว้ในแผ่นดินนะครับ ก่อนจะสิ้นชีวี หรือก่อนจะจากโลกนี้ไป พ่อภูคือกันครับ ทำอะไรก็ตามครับ ทำขึ้นสร้างขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างก็ล้วนแล้วแต่ว่าอยากจะจารึกรอยมือรอยเท้าเอาไว้ จารึกรอยความคิด ให้มันเป็นประวัติศาสตร์เอาไว้ในแผ่นดินแผ่นนี้นะครับ ว่าครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ ถ้าเห็นเพลงเพลงนี้ขึ้นมา อ๋อ ภู ศรีวิไลเป็นคนเขียน ถ้าเห็นละครเรื่องนี้ หนังเรื่องนี้ขึ้นมา อ๋อ ภู ศรีวิไลกำกับเอง เขียนบทเอง สร้างเอง จั่งซี้ไหมครับ ก็อยากจะฝากไว้ในแผ่นดินก่อนจะสิ้นชีวีจากโลกนี้ไปนะครับ เขียนประวัติศาสตร์เอาไว้ให้ลูกให้หลานเฮาได้เบิ่ง เฮาได้ศึกษา เฮาได้อ่านเบิ่งว่า โอ้ รุ่นพ่อรุ่นแม่เฮาเพิ่นเฮ็ดมาเป็นจั่งใด ก็เหมือนกับว่าเฮาศึกษารุ่นครูบาอาจารย์ที่เพิ่นผ่านมาเนาะนะครับ รุ่นครูบาอาจารย์ใหญ่ๆ เพิ่น ที่เพิ่นผ่านมาเพิ่นเฮ็ดงาน โอ้ เพิ่นเฮ็ดแบบนั้นแบบนี้ พอเฮามาเป็นรุ่นใหม่ขึ้นมา เฮาก็ทันสมัยขึ้นนะครับ เฮาก็ทันสมัยขึ้น ผู้บางคนว่า ห้วย เจ้าสิกลับไปหยังยุคเก่า ซุมื้อนี้แค่เขียนเนื้อลง AI มันก็เฮ็ดให้แล้วเรียบร้อยเบิดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ใช่ครับ ได้ทุกอย่าง มีอะไรทำแทนกันได้หมดครับ แต่มันไม่เป็นธรรมชาติเท่ากับที่เราทำเองครับ ต่อให้ม่วนส่ำใดครับ มาฟังแล้วก็บ่เป็นธรรมชาตินะครับ สิม่วนส่ำใดก็ตามครับ มันไม่เป็นธรรมชาติ คือเบิ่งแล้วฟังแล้วมันบ่ได้รสชาติว่าต่อไป เหมือนกับว่าเฮากินข้าว กินข้าวกับป่น ใส่แต่เกลือมันก็เค็ม ป่นคือกันล่ะ มีคนป่นให้กิน แต่ว่ามันเค็ม มันบ่นัว มันบ่โหน่ง มันบ่แซ่บ เนี่ยครับ ประมาณนี้เนาะ <laughs> ส่วนว่าพี่น้องที่คิดแตกต่างจากพ่อภูไปแบบใดนั่นอีกเรื่องหนึ่งเนาะ <laughs> สำหรับพ่อภูคิดแบบนี้ครับ คิดแบบนี้ก็เลยสร้างงานเอาไว้ สร้างจินตนาการเอาไว้ สร้างให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้เบิ่งได้สัมผัสว่า โอ้ รุ่นนั้นรุ่นนี้เพิ่นสร้างงานแบบนี้ ผู้ลางคนก็สิอาจจะมองว่า โอ้ย สร้างขี้ร้ายแบบนี้ก็ยังสร้างเนาะ แต่ก็ขอให้รู้ไว้ว่าเราทำขึ้นจากจินตนาการ ทำขึ้นจากความตั้งใจ และทำขึ้นจากความรักนะครับ โดยเฉพาะหัวใจเกินล้านสำหรับพ่อภูเนาะ งบน้อย แต่ไม่ถอยตั้งหลักนะ งบน้อยแต่เดินหน้าครับ ลุยอย่างเดียว <laughs> งบบ่มีก็ยังลุยยังสู้คือเก่าครับพี่น้องครับ เอาเป็นชนิดที่ว่าถึงไหนถึงกัน ถึงไหนถึงกัน ถึงแม้ว่ามันอาจสิทุนบ่มี บ่หนา บ่ใหญ่ บ่หลายคือเพิ่นเนาะ บ่มีนายทุนหนุนหลังนะครับ แต่มีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ในบ้านศรีวิไลเฮาเนี่ย หนุนหลัง มีความฮักความแพงหนุนหลัง เนี่ย สิ่งเนี่ยที่พ่อภูบ่ย้านนะครับ พ่อภูกล้าลุยไปข้างหน้านะครับ เหมือนกับว่าเราเป็นแม่ทัพนายกอง แต่มีเสบียงครับ มีเสบียงกำลังใจที่อยู่ บอกง่ายๆ เนาะ พ่อภูเปรียบเสมือนแนวหน้าครับ แต่ว่าพี่น้องเปรียบเสมือนเสบียง ผู้อยู่แนวหลัง คอยส่งเสริมกำลังใจให้กับพ่อภูอยู่ตลอดเวลาครับ ขอบคุณหลายๆ ที่บ่ถิ่มบ่ปะ เอ้า นะครับ เปรียบเสมือนเช่นเดียวกันเนาะ ขอบคุณหัวใจที่งดงามของพี่ของน้องครับ ที่ให้ความฮักความแพงกับพ่อภู กับบ้านศรีวิไลเฮานะครับ ให้ความฮักความแพงกับลูกกับหลานสู่ผู้สู่คนนะครับ บ่มีหยังตอบแทนนอกจากคำว่าขอบคุณ คลิปนี้ไปนี่ปากันแล้ว คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ